มื้อนี้ฝนเซาตกก็เข้าป่าวนไปจ้ะ งานอดิเรก แล้วก็ออกกำลังกายมาดาม มื้อนี้ก็ปั่นจักรยานเก็บเห็ดอีกแล้วจ้ะ อันนี้ข้างทางงามๆเด้อพี่น้อง เห็นบ่เห็นบ่ อยู่ข้างทางเหลืองๆจั่งซี้เลย งามคัก กอใหญ่เลย อ้าว ตัดค่ะตัด มื้อนี้วันว่าง มื้อวานนี้ฝนตกก็ไปฟิตเนส มื้อนี้ก็พอฝนเซาตกก็แวะย่างหาเห็ดผึ้งบ่ได้ก็เข้าป่าเหลืองอีกติล่ะค่ะ งามคักพี่น้องเบิ่งพู้น เอ้ย ปุ่มบักใหญ่หนึ่ง ตัดตอนตัว โพดโพบักโมบักแตง มีแต่ดอกแหน่ข้างทาง เหลืองเป็นพวงปานนี้คนก็ยังบ่เห็นอยู่เนาะ อืม อันนี้ผักกาดหินป่านำ อืม แต่ว่าเก็บแต่เห็ดจ้ะ ผักบ่เก็บ เออ ขี้คร้านเก็บ อ้าว ปั่นต่อจ้ะมื้อนี้ ว่ากาเช้านำ มีเวลา สามีก็บ่โทรตาม บ่มีผู้ใดมากวนใจผ่อนคลาย เก็บเห็ดไปค่ะพี่น้องเอ้ย อ้าว มื้อนี้วันอังคาร ม่วนคัก โอ้ย พู้น ปุ่มบักใหญ่ กอ เลิศเลอโพดโพบักโมบักแตง อลังการงานสร้างพี่น้อง อ้าว ตัดแล้วก็ปั่นต่อจ้ะ อืม โพดโพบักโมบักแตง ความฟิน ความสุขของมาดามจ้ะ จัดไปจัดไป